เขาคิดคำตอบมาทั้งคืนก็ไม่ถูกอ่ะเขาไม่ตอบแล้ว
ข้าก็ไม่ตอบเหมือนกันนะเจ้าไขปัญหามาดีกว่า
ได้งั้นเจ้าจงฟังให้ดีนะคำตอบมันง่ายเพียงนิดเดียวนะตอนเช้าอากาศสดใสอินทรีบินจากตะวันออกไปตะวันตกด้วยความกระปรี้กระเปร่าบินไปข้างหน้าด้วยความสบายๆโดยที่มีอาทิตย์วิ่งตามอยู่ข้างหลังดังนั้นเขาก็บินอย่างรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ว่าตอนเย็นไม่ได้บินหันหลังให้อาทิตย์ทิศทางที่บินเขาบินเข้าหาดวงอาทิตย์นะดังนั้นแสงอาทิตย์ก็ส่องตามาทำให้บินไม่เห็นมันต้องใช้ปีกข้างหนึ่งปิดตาเอาไว้ปีกที่ใช้บินจึงมีอยู่เพียงข้างเดียวจึงเป็นเหตุให้บินล่าช้าไงเจ้าโง่เอ้ย
เฮ้ย
อ้าวนี่เจ้าสามคนทำไมมองข้าอย่างนั้นแล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอเนี่ยฮะ
เข้าใจมาเงกันสิปราสาทเจดีย์นี่แข็งแรงใช่ไหมมาเขาจะพังให้ชมไปขวัญตาเลย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่าโอ้
นั่นแน่นั่นแน่เก่งเก่งแน่
โอ้ย ท่านพญา ท่านทำอย่างนี้เสียเวลาของพวกเรารู้ไหม
อามิตาพุทธเจดีย์มีอิทธิปาฏิหาริย์หากใช้กำลังไม่มีทางฝ่าออกไปได้หากจะออกไปข้างนอกก็ใช้สติปัญญาตอบปัญหาของข้าให้ได้สักข้อหนึ่งแล้วเจ้าก็จะสามารถออกไปได้
เฮ้ย วันนี้ข้าปวดหัวจริงๆเลยมีปัญหาถามมาเรารีบตอบ
ได้ประสบฟังให้ดี พระโพธิสัตว์ปลดทุกข์ให้มนุษย์บนสวรรค์มีเทวามากมายพื้นภพก็มีวัดวาอารามมากมายอย่างเช่นศาลเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้ากวนอูศาลเฉินหวงเมี่ยวที่กล่าวมาเป็นต้นแต่ว่า <laughs> ยังมีอีกศาลเจ้าหนึ่งมีจำนวนมากที่สุดเลยรู้ไหมเอ่ยเป็นศาลเจ้าอะไรเอ่ย
เอ้ยศาลเจ้าแห่งบ่อเนี่ยเนี่ย
อ่าศาลเจ้าเง็กเซียน
ผิดทั้งหมดเลย
โอ้
<laughs> แวบ
เจ้ย
โอ้ย
เฮ้ยหงอคงวันนี้จะโชคร้ายจริงๆเมื่อห้าร้อยปีก่อนนี้พระพุทธองค์พระยูไลสยบเขาด้วยเขาอูจื่อสั้นขังเขาไว้นับร้อยๆอยู่ณที่แห่งนั้นจากนั้นก็ไม่มีใครปราบเขาได้อีกเขาจะมาถูกขังอยู่ในเจดีย์แห่งนี้จริงๆเหรอเจ้าอินทรีตื่นแต่เช้าครับเออรุดมาล่าตือโป้ยไก่ออกไปล่าเจ้าลิงยักษ์ทันทีเราก็รู้จักตือโป้ยไก่กันดีอยู่แล้วนะครับเขาก็ครุ่นคิดว่าวันนี้จะใช้แผนอะไรเอาตัวรอดอีกวันนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวดิ คิดก่อน เอางี้
ทำไม
สองคนหยุดพักชั่วคราวก่อน
เอ๊ะ เมื่อวานเราใช้แผนเมาเหล้าวันนี้ใช้แผนอะไรถึงจะเหมาะสมนะ รู้แล้วถ้าไปไก่หลงทางในป่าก็แล้วกันนะ นะ เฮ้ยต้นไม้ก็มีไม่กี่ต้นจะหลงทางได้ยังไงกันล่ะมันจริงไหม ทำยังไงดีล่ะ เอ๊ะ เราหักแขนของเราเองดีไหม
ไอ้อุ้ย เจ็บนี่หว่า
เป็นไมเกรนกันแล้วกัน
เหตุผลไม่เพียงพอเลย
งั้นไส้ติ่งอักเสบล่ะ
เอ้ย ไอ้อาอีวะอา
โอ้
โอ้อา
ดูแล้วก็แสดงค่อนข้างจะเหมือนนะครับแต่อยู่ดีๆทำไมเป็นไส้ติ่งไปได้ล่ะ น่าเชื่อไหมเนี่ย
ไอ้ยะโอ้ โอ้โอ้หญิงข้าปวดท้องเหลือเกินอยากอาจะมีคนเสกธนูควายเข้าท้องข้าแล้ว โอ้ยไอ้โตอาโอ้ อุ้ยอา เฮ้ย จะ
บุบ
อ้าว
ไง
โผล่มา
เออ
ท่อเจ้าใครมีอะไร
อ้าวโอ้ยข้าก็มารายงานสถานการณ์เจ้าลิงยักษ์มันเพ่นไปแล้วเมื่อเช้าข้าเห็นเขาเดินมาแล้วก็ออกจากป่าไปลิฟต์แล้ว
ข่าวกรองน่าชัดนะ
แน่ละ
งั้นก็ดีแล้ว
อืม
ตกลงหน่อยอย่าไปบอกใครรู้เรื่องนี้ไปในขายนะรู้ไหม
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ดีทำดีไปไปไป
เข้าไปก่อนนะ แวบ ปุ๊บ
เด็ก
ทำไมทัพมีอะไรสั่งครับ
ข้ามีคำสั่งให้เดินทางตอนแปดโมงเช้าทำไมไม่มีเสียงเคลื่อนไหวพวกเจ้าอู้งานกันหรือยังไงตอบมาสิ
องค์หญิงบอกว่าท่านเมานะครับ
ท่านเลวอะไรทหาร
ทำไมทัพมีอะไรจะสั่งครับ
เอาทหารคนนี้ไปลงโทษตามวินัยโบยก้นสามสิบทีเอาตัวไป
ครับไม่เข้าใจอ่ะ
ง่ายนิดเดียว คำสั่งผู้บังคับบัญชาเป็นผลต่อยข้าป่วยนอนระแร่หายใจพังงาพังงาพังงาเมื่อไปคำสั่งก็ต้องห้ามเข้าไปรับต้องทำเพราะนี่เป็นเกียรติของทหารนึกไม่ถึงเลยแค่นี้ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่มีวินัยกันสักหน่อยไม่มีน้ำยาตัวไปเดี๋ยวนี้
ครับท่าน
ผิดไปแล้วเขาไม่ยอม
ไม่ยอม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 เพิ่มเป็นไร
ไป ไปไป
ไม่ยอม
มาอะไร เตรียมพลเดินทางสิ
ครับท่านแม่ทัพ จะให้ออกศึกเหรอนี่พวกแปดโมงเช้าจะออกศึกได้ไงลิงยักษ์มันกินข้าวหรือยังคือไม่ยั่วมันตอนโมโหหิวแล้วก็เราจะอดได้ทั้งกล่องแล้วก็ซองเช้า
ข้าขอเสนอนะเราต้องไปจับมันก่อนชิงเอาผลงานมาจากเจ้าหมูตอนตัวนั้นคือที่เจ้าหมูตอนตัวนั้นเป็นราชครูมันต้องหาทางเล่นงานพวกเราย่อยยับเสียตำแหน่งนะไม่ว่าแต่เสียหน้านะข้าไม่ยอมหรอก
อ้าวใครก็ไม่อยากให้มันเป็นราชครูทั้งนั้นนะจะไม่ต้องมาสอนกันเลย
เฮ้ยชอบราดน้ำเย็นอยู่เรื่อย
ราดน้ำเหรอ เราใช้แผนราดน้ำปราบมันก็ได้น้ำเราต้องใช้น้ำปราบมัน
พี่อยากหมายความว่าไง
แล้วก็รู้ว่าลิงมันกลัวน้ำมากใช่ไหมลองให้มันจมน้ำตายไปเลย
หา